สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ อยู่กับเปการเกษตรนะครับเนาะวันนี้วันที่ 25 ตุลาคมนะครับ2566เด้อพี่น้อง นะครับตอนนี้ก็ไถผานบุกเบิกนะครับไถกลบหญ้าอยู่ที่ สวนหนองกองเพชรนะพี่น้องเนาะ นะครับ ขออนุญาตใส่กล่องหลังพี่น้อง ตอนนี้เป็นขั้นตอนในการไถของเปการเกษตรนะครับก็ จะพยายามไถแบบ ให้ละเอียดมากนะพี่น้องเนาะเป็นการไถ ในลักษณะ เบิงเชิงกันพี่น้องนะครับเนาะเบิงเชิงมวยกันประมาณนี้บ่พี่น้อง นะครับหรือว่า อันทำไปว่าไถก็คือไถลักษณะแบบ เขาเรียกว่าหยังพี่น้องคือพยายามให้หญ้าเพิ่นนวมก่อนพี่น้องนะครับเนาะแล้วก็ไถซ้ำพอไถได้ก่อนพี่น้องคันเฮา ไถเอาจริงเลยก็ มีปัญหาพี่น้องผมหมายความว่า คือจะไถบ่ได้ไถบ่เข้าไถบ่ได้ดีพี่น้องก็เลยจะไถลักษณะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้หญ้าเพิ่นได้น่วมไปก่อนพี่น้องนะครับเนาะประมาณนี้พี่น้องเด้อ นะครับขออนุญาตเอาภาพนะหรือว่าเอานะฮะสิ่งที่เห็นนี่เป็นการอธิบายแทนแล้วกันเนาะครับพี่น้องเนาะนะครับประมาณจังซี่พี่น้องนะครับ นะฮะก็จะไถไปนะครับ ครับ ก็ จะไถประมาณว่าให้ หญ้าเพิ่นน่วมๆก่อนพี่น้องเนาะครับคันแม่นไถเอาเลยก็ไถเลยก็จะสิ บ่ได้พี่น้องเขาก็ต้องค่อยๆยกค่อยยกผานไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาไล่อีกทีนึงพี่น้องนะครับ ครับก็ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับในส่วนนี้นะครับพี่น้องนะครับก็ขออนุญาต นำเสนอแค่นี้ก่อนพี่น้องนะครับเนาะขออนุญาตไถต่อพี่น้องเด้อ เนื่องจากว่า มือบ่สามารถที่จะจับโทรศัพท์แล้วก็ไถได้พี่น้องเนาะ นะครับก็บ่สะดวกพี่น้องนะครับเนาะเพราะว่าต้องควบคุมบังคับอย่างดีเลยพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่หลายนะครับคลิปนี้นะครับเด้อสวัสดีครับ